หลังจากที่พาฉาบคู่ใจมารับแสงยามเช้าอันแสนสดใส สายตาของดิฉันก็เหลือบไปเห็นฟักทอง แม่ต้องเป็นคนปลูกเอาไว้แน่ๆเลยค่ะ จัดการเก็บมาทำเมนูประจำบ้านนั่นคือเมนูผัดฟักทองนั่นเองค่ะ แล้วก็โขลกพริกโขลกกระเทียมเลยเนาะนี้เราจะใช้พี่จินซอสมาปรุงผัดฟักทองให้อร่อยเหาะไปเลย บอกเลยว่าทุกคนที่บ้านต้องอึ้งกับความอร่อยด้าเป็นคนที่ชอบทำกับข้าวมากๆทุกๆเช้าถ้าอยู่บ้านเนี่ยจะต้องตื่นมาทำกับข้าวให้ที่บ้านกินทุกวันเลยค่ะทีก็กินได้มั่งไม่ได้มั่ง <laughs> แต่วันนี้กินได้แน่นอนเพราะเรามีจินซอสรอดแล้วเรา
คือพอเรา
ใช้จินซอสนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยค่ะ นอกจากใส่จินซอสลงไปฟักทองวันนี้เราก็เติมที่จินซอสแล้วก็ปิดฝาเอ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะฉาบคู่ใจของฉันคนแต่ก่อนเราต้องใช้เครื่องปรุงเยอะแยะมากมาย
เมนูผัด แต่ทุก
แต่พอมีจินซอสสะดวกสบายมาก
มันสะ
ใส่แค่จินซอสลงไปก็อร่อยเลิศแล้วสามารถทำได้หลายเมนูมากๆนะคะ ทั้งผัดกะเพราพริกแกงทอดกระเทียมใดๆเอ่ยคือได้หมดเลย ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นเจอจินซอสไปผมนี่คิดว่ามาสเตอร์เชฟมาเอง
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มกัดจินซอสอยู่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือ แล้วด้าจะมาทำเมนูอะไรต่อไปติดตามชมนะคะ